สวัสดีครับ อยู่กับผมเดียนะครับใน channel Moodear และเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องของเซร์คิโอ อเกวโร สิบ ปีกับตำนานที่แมนซิตี้ครับอเกวโรเนี่ยถือว่าเป็น นักเตะเบอร์ต้นๆของแมนซิตี้เลยที่เราจะนึกถึงถ้าเราพูดถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ ซิตี้ แล้วก็เป็นกองหน้าเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกเลย แต่ว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้อะมัน มันก็ไม่ได้ง่ายนะ คืออเกวโรเนี่ยเป็นคนอาร์เจนตินาเขาเกิดแล้วก็เติบโตที่ ชานเมืองกรุงบูโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา ในวัยเด็กอะนะเขาอะคล้ายครอบครัวของเขาคล้ายๆกับ ครอบครัวนักฟุตบอลชาวอเมริกาใต้หลายๆคนก็คือ เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน โดยที่พ่อของเขาอะทำงานเป็นคนขับแท็กซี่ พ่อของเขามีรายได้ต่อสัปดาห์ประมาณแปดร้อยหกสิบบาท ในย่านที่เขาอยู่อ่ะมีประชากรมีคนอยู่อ่ะประมาณ หกหมื่น คน ซึ่งครึ่งหนึ่งในนั้นอ่ะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ครั้งหนึ่งอ่ะ อเกวโรเคยให้สัมภาษณ์ว่า เออตัวเขาเนี่ย เกิดมาในช่วงเวลาที่เลวร้ายมากๆ มันย่ำแย่มาก เพื่อนของเขากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนนี้อยู่ในคุก นั่นแหละครับ มันทำให้อเกวโรอ่ะ ต้องเติบโตมาในแบบ ที่ว่าปากกัดตีนถีบ แต่สุดท้ายอ่ะมันเป็นเพราะฟุตบอลทำให้เขามาถึงตรงจุดนี้ได้ เขาได้ย้ายมาเล่นฟุตบอลในยุโรปกับทีมแอตเลติโกมาดริด และในตอนนั้นอ่ะ ช่วงฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นอเกวโรในวัย ยี่สิบสาม ปี ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมเลยแหละ คือมีหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจ แต่สุดท้ายอ่ะ เป็นแมนซิตี้ที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีม ด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ มันทำให้อเกวโรอ่ะได้ค่าเหนื่อยถึง สามจุดหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ มันมากขนาดไหนอ่ะ มันมากขนาดที่ว่า มากกว่าที่พ่อเขาหามาจุนเจือครอบครัวในวัยเด็กของเขาอ่ะถึง หนึ่งพัน เท่า ซึ่งมันก็ดูจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม แต่ว่า มันก็มีเรื่องที่แย่นะ การย้ายตัวครั้งนั้นอ่ะมันทำให้ทั้งตัวอเกวโรเอง แล้วก็สโมสรแมนซิตี้อ่ะ โดน โดนค่อนคอร์ด จากคนภายนอก แมนซิตี้อ่ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหม ทุกคนก็จะรู้กันว่าแมนซิตี้ยังไม่ได้เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์อะไร ตอนนั้นอ่ะพวกเขาโดนมองว่าเป็นทีมพลาสติก คือไม่ได้มีการลุ้นแชมป์ ไม่ได้มีประวัติศาสตร์อะไรที่ยิ่งใหญ่ ที่ลืมตาอ้าปากมาได้นะ ก็เพราะว่า มีเศรษฐีมีนายทุนมาเทคโอเวอร์อย่างเงี้ย ไร้คลาส ใช้เงินปาดหน้าเพื่อให้ได้นักเตะที่ตัวเองต้องการ ส่วนอเกวโรเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นพวกนักเตะหน้าเงิน เห็นแก่เงิน ย้ายมาที่เนี่ยเพราะว่าได้เงินเยอะ ถ้าเล่นไม่ดีก็อยู่ไปวันๆกินเงินสโมสร แต่ถ้าเล่นดีก็พร้อมที่จะย้ายหนีได้ตลอดเวลา และไม่ใช่แค่นั้น ด้วยภาพลักษณ์ของการเป็นนักเตะอเมริกาใต้ อเกวโรโดนมองว่าเป็นพวกไร้วินัย หย่อนยาน เป็นตัว toxic ของทีม แต่อเกวโรเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลย เขามอบความเป็นมืออาชีพให้กับแมนซิตี้ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าย้ายเข้ามาในทีม เขาไม่เคยมีปัญหาในแง่ลบเลย วินัยการฝึกซ้อมก็ยอดเยี่ยม เรื่องฝีเท้าไม่ต้องพูดถึง เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว เรื่องภาษา ถึงแม้ว่าอเกวโรจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่อง แต่เขาก็พยายามพูดกับเพื่อนร่วมทีม พูดกับทุกๆคนด้วยตัวเองโดยที่ไม่ใช้ล่ามแปลภาษา นั่นมันทำให้แบบว่า บางครั้งการพูดภาษาอังกฤษของเขาก็สร้างเสียงฮือฮาสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆร่วมทีมได้ อย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่อเกวโรย้ายมาอยู่กับทีมใหม่ๆ วันนั้นอ่ะเขาทำประตูช่วยให้แมนซิตี้ชนะเวสต์แฮมไปได้สามประตูต่อหนึ่ง และหลังจบเกมวันนั้น อเกวโรและไมก้าริชาร์ดก็ถูกรับเลือกให้ไปสัมภาษณ์หลังเกม นักข่าวก็ได้ถามอเกวโรถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการทำประตูแรกได้ เขาก็ถามว่า เออ คุณเนี่ยรู้สึกยังไง กับการที่คุณทำประตูแรกได้ อเกวโรก็ตอบกลับไปว่า I don't know yes the first goal the head okay I'm very happy นั่นแหละครับ มันสร้างเสียงฮือฮา สร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ในวันนั้นเลย ทัศนคติของเขาถือว่าผ่านฉลุย ฝีเท้าก็ยอดเยี่ยมมาก ตัวของอเกวโรเองเนี่ยยิงประตูสำคัญสำคัญให้กับทีมอ่ะ ได้หลายต่อหลายครั้ง หนึ่งในนั้นอ่ะมันคือประตู ที่อเกวโรน่าจะจำไปตลอดเลยแหละ มันเป็นประตูชัยที่ทำให้แมนเชสเตอร์ ซิตี้อ่ะเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ไปได้สามประตูต่อสอง ซึ่งประตูเนี่ย ทำให้แมนเชสเตอร์ ซิตี้พลิกเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแซงหน้าแมนยูไนเต็ดในนาทีสุดท้าย ซึ่งตัวผมเองอ่ะมีโอกาสได้ดูในเกมนั้นใน ประตูนั้นด้วย เพราะว่าตอนนั้นก็คือเกมที่แมนยูไนเต็ดเตะจบไปแล้ว ทุกคนที่สนามอ่ะคิดว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะเป็นแชมป์ฤดูกาลนั้น พอตัดมาอีกช่องนึง กุนอเกโรยิงลูกนั้นเข้าไป แล้วก็แบบ ผมเพอเฮไปด้วยอ่ะ คือมันเป็นความรู้สึกที่บ้ามากแบบว่า เรา บางทีเราก็เผลอเอาใจช่วยนะในในการที่แบบว่า นักเตะคนหนึ่งจะทำอะไรพิเศษพิเศษแบบนี้ได้ และนั่นก็เป็นการที่ ช่วยให้ทีมของเขาอ่ะก็คือแมนซิตี้ ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สี่สิบสี่ ปีได้สำเร็จ ตัวเขาเนี่ยเป็นเหมือนปรากฏการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ ยอดกุนซือหลายๆคนที่เคยร่วมงานกับเขา ไม่ว่าจะเป็นโรเบโต มาชินี มานูเอล เปเยกินี เป๊ป กวาร์ดิโอลา ต่างก็ยกย่องเขาว่าเขาเนี่ยเป็น สุดยอดกองหน้า เป็นกองหน้าที่ดีที่สุดที่ สโมสรเคยมีมาเลย ซึ่งแน่นอนครับมัน ไม่มีใครเถียงได้อยู่แล้วเรื่องนี้ ตัวเกโรเนี่ย ไม่เคยย้ายหนีไปไหน เขาอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้มาตลอด สิบ ปี ในตลอด สิบ ปีเนี่ยเขาลบทุกคำสบประมาท เขาซัดไปถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ประตูจาก สามร้อยแปดสิบสี่ นัด เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกถึง สอง ฤดูกาล เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย และลีกคัพอีก ห้า สมัย มันเยอะมากครับ มัน มันพิเศษมากสำหรับนักเตะคนหนึ่งจะทำได้ แมนซิตี้ในตอนเนี้ยลบทุกคำสบประมาท ไม่ใช่ทีมไร้ค่าต่อไป พวกเขาอ่ะประสบความสำเร็จมากที่สุดในเกาะอังกฤษในช่วง ห้า ปีหลัง โดยที่มีกุนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญ กุนอาจจะย้ายมาที่แมนซิตี้อย่างมีข้อกังขา แต่ตอนเนี้ยเขาลบทุกคำสบประมาทแล้ว ถ้าเขาย้ายออกไป เขาก็คงจะถือว่าเป็นตำนานเบอร์หนึ่งของแมนซิตี้ได้เลย และในวันที่ผมอัดอยู่เนี่ย เป็นวันที่พรีเมียร์ลีกจะเตะเกมนัดที่ สามสิบแปด ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาล มันน่าจะเป็นนัดสุดท้ายของอเกวโรแล้วในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในพรีเมียร์ลีก เพราะเจ้าตัวแล้วก็แมนซิตี้ตัดสินใจตรงกันที่จะไม่ต่อสัญญากัน เกมเนี่ยจะ มีผู้คนเข้ามาชมได้ หนึ่งหมื่น คน ซึ่งเป็นแฟนบอลแมนซิตี้เท่านั้น แมนซิตี้เองอ่ะจะได้เล่นในบ้านในเอติฮัดสเตเดียม นอกจากที่พวกเขาจะได้ฉลองแชมป์ลีกปีนี้แล้ว ก็คงจะได้อำลาตำนานคนนี้แบบเต็มภาคภูมิครับ ก็ หลังจากนี้ไม่ว่า เส้นทางต่อไปของคุณจะเป็นยังไง จะย้ายไปอยู่กับทีมไหน จะเป็น ทีมที่เป็นข่าว มากๆในตอนนี้อย่างเช่นบาร์เซโลนาหรือเปล่า ผมเชื่อว่า แฟนบอลแมนซิตี้ แฟนพรีเมียร์ลีกทุกๆคนก็คงจะเอาใจช่วยกุน ให้มีเส้นทางที่สนุกเร้าใจเหมือนเดิม มี ความสำเร็จ กับต้นสังกัดใหม่ คว้าแชมป์ได้หลายๆรายการเหมือนกับที่เขาทำกับแมนซิตี้ ครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ เรื่องที่นำมาเล่าให้ฟัง ก็เป็นยังไงบ้างครับ ชอบหรือเปล่า มีความรู้สึกยังไงบ้างกับ กุน อเกวโรสำหรับตัวผมเนี่ยผมชอบเขามากเลยนะ น่าเสียดายที่เขาไม่เคยเล่นให้กับ ลิเวอร์พูลเลย <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเอาละครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ mainstand ด้วยนะครับ